สวัสดีด้วยนะครับสวัสดีแฟนเพจของลุงศักดิ์มักม่วนนะครับสวัสดีเสาร์วันจันทร์ที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับบรรยากาศปลายฝนต้นหนาว ลมพัดมาว่อยๆพัดเปลี่ยนฤดูกาลกันแล้วพี่น้อง วันนี้ก็เป็นวันหยุดชดเชยอีกมื้อหนึ่งเป็น ชดเชยวันที่ สิบสาม ตุลาคมนะครับวันคล้ายวัน สวรรคตของรัชกาลที่เก้าเมื่อนี้เป็นวันหยุดชดเชยครับก็เลยมีโอกาสไปมา โสมาพอมาพูดคุยกับ แฟนเพจนะครับหลังจากที่ห่างหายกันมาโดนนะครับช่วงหมอลำเปิดฤดูกาลหมอลำออนทัวร์กันแล้วพี่น้องอืมใจเกินร้อยก็ไปออนทัวร์กันแล้วเด้อครับ ใจเกินร้อยไปออนทัวร์ทางกรุงเทพเมื่อคืนนี้อยู่ที่ไสล่ะครับอยู่หมอชิตสองบ่ คืนนี้ใจเกินร้อยอยู่หมอชิตสอง การออนทัวร์ของหมอลำใจเกินร้อยของบอยศิริชัยกับทีมงานใจเกินร้อย ครั้งแรกของการเปิดฤดูกาลครับกับเริ่มออนทัวร์กันแล้วนะครับ หมอชิตสองอย่างเหนียวแน่นแน่นเหมือนเดิม กับขอบพระคุณพี่น้องชาวหมอชิตสอง แฟนเพลงชาวกรุงเทพและปริมณฑลทุกๆท่านที่มาให้กำลังใจในวันนี้ครับ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจนะครับ โดยทีมงานพระประแดงโปรโมชั่น บางคนก็สิถามว่างาน เอ บี มีบ่เพิ่นว่านะครับบางคนก็ ยังลุ้นอยู่จากเบิ่ง เอ บี นะครับมีเด้ เอฟ ซี บางคน เออจากเบิ่งทั้ง A ทั้ง B เดี๋ยวให้ลงไปเช็คเบิ่งตารางก่อนเด้อครับอ่ามีคอนเสิร์ต เอ บี บ่มีคอนเสิร์ต เอ บี ไปร่วม ขึ้นเวทีนำบ่มื้อเดือนนี้มีจักงานนะครับ คอนเสิร์ตหมอลำใจเกินร้อย โลตัสพัทยาใต้อ่ามีน้อง เพชรน้องพลอยนะครับเออไปขึ้นเวทีนำไป ตะเวนออนทัวร์นำรอบนี้นะครับ น้องเพชรน้องพลอยศิลปินตัวหน่อยของใจเกินร้อย เออก็มีแววแต่อันน้อยๆนะครับมีแววตั้งแต่น้อยๆเป็น อีอย่างไรจากคำเว่าความสัมภาษณ์ของไอ้บอยศิริชัยเนาะเพิ่นว่า สิเลี้ยงไอ้น้องเพชรน้องพลอยให้เป็นหมอลำว่าซั่นสิบ่ได้เลี้ยงให้เป็นคนหนู ให้เป็นคือพ่อคือแม่นะครับ เออเมื่อคืนก็ไปเจอกันอยู่หุ่นละ อยู่ที่หมอชิตสอง ข่าวที่น่าตกใจอีกข่าวหนึ่งเนาะครับเออเมื่อคืนนี่ว่านนี่ครับ พอเอะแล้วก็น้องเต้าน้องยองนะครับน้องบีบี เออรถรถไอ ไปลงข้างทางนะครับแต่ว่ากับปลอดภัยดีเนาะปลอดภัยดีเห็นบอยศิริชัยมาโพสนะครับ เออระเบียบฟ้าทาสิน เออก็ปลอดภัยกันสู่ผู้สู่คนอยู่ ศิลปินกับการเดินทางมันมันเป็นเรื่องไอ้คู่กันนะเนาะพี่น้องเนาะครับฉะนั้นมันจัง เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุอย่างใดง่ายอย่างเมื่อวานนี้อยู่ที่ ปทุมราชตัวละครับหน้าป่าแซงสิบสามตุลาเอาแม่นซะบ่ ของพ่อเอก ระเบียบวาทศิลป์กับประสบอุบัติเหตุระหว่างทาง แต่ก็บ่มีปัญหานะครับ รถเสียหายแต่ว่าคนยัง บ่เป็นหยังนะครับ น้องเต้ายองพ่อเอะบ่เป็นหยังเอ่อน้องบีบีบ่เป็นหยังนะครับ น้องบีบีลูกสาว พ่อเอกคนหนึ่งครับเอ่อเรียนแพทย์อยู่ที่ฟิลิปปินส์บ่ฮู้จบหรือยังครับช่วงนี้ก็มีโอกาสมีเวลามาขึ้นเวทีนำเอ่อกับพ่อเอะนะครับแต่ก็โชคดีอยู่ยังบ่ทันเห็นใจเกินร้อยยังบ่มีอุบัติเหตุนะครับเออก็ ระมัดระวังขอให้อยู่รอดปลอดภัยขอให้ตลอด บ่มีอุปสรรคอีหยังมาขวางกันนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามมารับฟังมา โซกันตอนเช้าๆโซข่าวเรา เรื่องหมอหล่อหมอลำนะครับ นี่แต่ละงานของแอนอรดีไปเบิ่งน้ำกันไปอัปเดตน้ำกันนะครับ นี่สิบสี่ เอ่อของแอนอรดีอยู่ที่กำแพงเพชรนะครับ พูนครับมีอีกเบอร์หนึ่งรับเชิญใจเกินร้อยผลได้ครับวันที่ประมาณวันที่สิบเก้ายี่สิบ ที่แอนอรดีไปรับเชิญใจเกินร้อย วันที่สิบเก้าอยู่ไอ จังหวัดสกลนคร ยี่สิบ โอ้สองงานเพิ่นแลนสองงานครับอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรเออยี่สิบรับเชิญ อยู่ที่ยโสธรครับ ก็มีรายงานอยู่เนาะพี่น้องเนาะมีรายงานอยู่ กับฝากติดตามให้กำลังใจกันต่อไปครับถ้าเบิ่งไล่ส่งไล่สดของใจเกินร้อยนะของแอนบอยนะครับแต่ว่าเรื่องดราม่งดราม่าเรื่องความเคลื่อนไหว อย่างอื่นก็คือสีบอมี อีหยังปันใดนะครับ ขอบคุณที่อยู่เป็นกำลังใจกันสิบเอ็ดขอบคุณที่ ติดตามให้กำลังใจกันนะครับ ไอ้สดหนายังมาพ้อกันพี่น้องครับสวัสดีครับ